คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมกัน ผมเจอกันจะพามาย้อนรอย ผีจ้างหนัง เรื่องหลอนจากป่าคำชะโนด ข่าวดังเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นตำนานเล่าขานมายาวนานอีกเรื่องหนึ่งสำหรับผีจ้างหนัง เรื่องราวของบริษัทหนังแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ที่ได้รับว่าจ้างให้ไปฉายหนังกลางแปลง และได้พบเรื่องราวแปลกๆชวนขนหัวลุก จนกระทั่งณวันนี้หลักฐานสถานที่บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ยังอยู่ครบ วันนี้ผมกันจะพาไปตามรอยกันครับ เรื่องผีจ้างหนังเกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีคนมาว่าจ้างบริษัทหนังแห่งหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงที่ดินแดนคำชะโนด หมู่บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โดยตกลงค่าจ้างกันไว้ที่ สี่พัน บาท ฉายหนัง สามถึงสี่ เรื่อง แต่มีข้อแม้ว่าให้ฉายตั้งแต่สามทุ่ม ถึงแค่ตีสี่เท่านั้น ห้ามฉายถึงสว่างเด็ดขาด และเมื่อถึงตีสี่ก็ให้รีบเก็บข้าวของออกจากสถานที่ฉายทันที ซึ่งขณะนั้นทางเจ้าของหนังกลางแปลงก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร เพราะเห็นว่าความต้องการของผู้ว่าจ้าง เมื่อถึงวันนัดหมายทางเจ้าของหนังกลางแปลงก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปยังสถานที่นัดหมาย ซึ่งพบพื้นที่นี้ไม่มีใครเลย กลับเป็นป่าทึบ จะเอาจอหนังขึงยังแทบจะไม่มี เจ้าหน้าที่ก็ต่างสงสัยกันว่าผู้คนละแวกนี้หายไปไหนกันหมด หรือไม่รู้ข่าว อีกอย่างคือปกติเวลาการฉายหนังกลางแปลงก็จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างพากันมาเปิดขายกันมากมาย แต่งานนี้กลับไม่มีอะไรเลยครับ บรรยากาศโดยรอบดูเย็นเยือกไปหมด จากนั้นก็ทำการเริ่มฉายหนังโดยเริ่มตอนสามทุ่มตามที่นัดหมาย จู่ๆก็เริ่มมีคนเดินเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่แปลกคือ คนที่มาหากเป็นผู้หญิงจะนุ่งขาวห่มขาวและเลือกนั่งอยู่ด้านขวา ส่วนผู้ชายจะใส่เสื้อผ้าสีดำจะนั่งอีกข้างหนึ่ง โดยคนทั้งหมดนั่งกันสงบเงียบเรียบร้อยไม่มีเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะฉายหนังอะไรก็ไม่มีการส่งเสียงหรือแสดงความรู้สึกใดๆออกมาทั้งสิ้น จนกระทั่งฉายหนังไปถึงเวลาตีสี่ก็มีคนมาบอกว่าให้เก็บข้าวของไปได้แล้ว อีกทั้งยังสั่งกระชับว่าเมื่อเก็บข้าวของเสร็จแล้วให้ออกไปทันที ห้ามหันกลับมามอง บริเวณที่ฉายหนังเด็ดขาด พอทางเจ้าหน้าที่เก็บของและจัดทุกอย่างเรียบร้อย ก็ออกเดินทางออกจากการฉายหนังทันที แต่ก็เอะใจในคำสั่งเลยหันกลับไปดูซึ่งพบว่าคนดูหายไปหมดแล้ว หายไปอย่างรวดเร็ว สร้างความสงสัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่ฉายหนังอย่างมาก พอขับรถถึงหมู่บ้านวังทองตอนเช้าแวะซื้อของที่ร้านค้า ชาวบ้านเลยไปถามว่าฉายหนังที่ไหนมา เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าฉายในหมู่บ้านวังทอง แต่ชาวบ้านกลับยืนยันว่าไม่มีหนังมาฉายในหมู่บ้านเลย แม้กระทั่งเสียงชาวบ้านยังไม่ได้ยิน เรื่องก็เลยยุ่งว่าเมื่อคืนไปฉายหนังที่ไหนมา ในที่สุดเมื่อถามกันจนเป็นที่เข้าใจ ก็ได้รับคำตอบจากชาวบ้านว่าสถานที่ที่ไปฉายหนังคือป่าคำชะโนด สถานที่ลี้ลับที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเมืองพญานาคซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านวังทองนั่นเอง และนี่คือภาพนายธงชัยแสงชัย เจ้าของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์บริษัทที่ถูกว่าจ้างไปฉายหนังกลางแปลง นี่คือเป็นหลักฐานสัญญาว่าจ้างให้ไปฉายหนังกลางแปลง โดยมีลายเซ็นนายจ้างคือนายจำปาคำแก้ว และนี่คือนายจำปาคำแก้วผู้ที่มีลายเซ็นในเอกสารจ้างหนัง นายจำปาเล่าว่าวันนั้นนอนป่วยอยู่ที่บ้านและหลับไปแต่หัวค่ำจนผ่านไปหลายวันจึงทราบว่ามีลายเซ็นไปจ้างหนัง นี่คือภาพป่าคำชะโนดด้านหน้าป่าคำชะโนด ซึ่งพื้นที่จะมีลักษณะเป็นเกาะล้อมรอบด้วยน้ำภายในเต็มไปด้วยคำชะโนดสูงใหญ่อากาศเย็นภายในบ่อน้ำ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าบ่อนี้เปิดประตูเชื่อมระหว่างโลกบาดาลกับและโลกมนุษย์ เล่ากันว่าคนที่มาดูหนังหากเป็นผู้หญิงจะนุ่งขาวห่มขาวเลือกนั่งอยู่ด้านขวาส่วนผู้ชายจะใส่เสื้อผ้าสีดำอีกข้างในอีกข้างหนึ่ง โดยทั้งหมดนั่งกันสงบไม่เคลื่อนไหว ตำนานผีจ้างหนังเคยทำภาพยนตร์มาแล้วเข้าฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และผมขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับครับ